ที่ดาวศุกร์ครับ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบแก๊สบางอย่าง ที่อาจจะทำให้พวกเราเนี่ยนะครับอพยพหนีไปอยู่ที่ดาวศุกร์ได้ครับ เขาไปเจออะไรกันมาครับ ไปดูกันหน่อย ดาวศุกร์เป็นดาวที่มีสภาพแวดล้อมแบบสุดโต่ง ทั้งร้อนจัดจนละลายโลหะได้ ทั้งปกคลุมไปด้วยบรรยากาศพิษ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้เลย ที่มนุษย์จะไปอยู่อาศัย หรือจะพบสิ่งมีชีวิต แต่ล่าสุดนะครับนักวิทยาศาสตร์ได้รายงานว่าตรวจพบแก๊สสองชนิดในเมฆบนดาวศุกร์ซึ่งหากเป็นบนโลกเนี่ยนะครับแก๊สสองชนิดนี้จะถูกปล่อยออกมาจากสิ่งมีชีวิตครับ นั่นก็แปลว่า นั่นก็แปลว่า นั่นก็แปลว่าไอ้แก๊สที่นักวิทยาศาสตร์เจอที่ดาวศุกร์เนี่ยมันมาจากเอเลี่ยนครับ สิ่งมีชีวิตที่ยังไม่เจอครับ แต่คาดว่าต้องมีแน่ๆฮะดังนั้นจึงมีความเป็นไปได้ที่จะพบสิ่งมีชีวิตในเมฆบนดาวศุกร์แต่ก็ยังเร็วเกินไปที่จะสรุป เพราะนักวิทยาศาสตร์ได้ตั้งสมมติฐานว่าอาจเกิดจากสารเคมีที่ไม่เป็นที่รู้จักก็เป็นไปได้ การค้นพบครั้งนี้นะครับในที่ประชุมดาราศาสตร์แห่งเมืองฮัชประเทศอังกฤษนะครับมีรายงานสองฉบับที่แยกกันศึกษา โดยชิ้นหนึ่งพบหลักฐานของแก๊สฟอสฟีนและอีกชิ้นหนึ่งพบหลักฐานของแก๊สแอมโมเนีย ซึ่งการค้นพบนี้ทำให้เกิดข้อโต้แย้งทางวิชาการ โดยแก๊สแอมโมเนียจะเกิดขึ้นจากกิจกรรมทางชีวภาพและกระบวนการทางอุตสาหกรรม ส่วนแก๊สฟอสฟีนถูกผลิตโดยจุลินทรีย์ในสภาวะแวดล้อมที่ขาดออกซิเจน เช่นในไส้ของตัว badger หรือในอุจจาระของนกเพนกวิน แต่การค้นพบบนดาวศุกร์นั้นยังไม่ทราบว่าสาเหตุมาจากอะไรก็คือว่าง่ายๆมันเป็นแก๊สที่อยู่ในการย่อยของสิ่งมีชีวิต และมันออกมา แต่ว่าปริมาณมันเยอะน่าสนใจ ตรงที่ปริมาณมันเยอะแสดงว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่านั้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เหตุการณ์ทางธรณีวิทยาอย่างภูเขาไฟระเบิด ก็ไม่มีการปล่อยแก๊สชนิดนี้ออกมา นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่มีรายงานการค้นพบแก๊สที่อาจจะมาจากสิ่งมีชีวิตครับ เพราะเมื่อปี สองพันยี่สิบ นะครับ เอ่อ เมื่อประมาณ สี่ ปีที่แล้วก็มีรายงานการตรวจค้นแก๊สตัวนี้บนดาวศุกร์เหมือนกัน จนทำให้นักวิทยาศาสตร์เกิดข้อถกเถียงและมีการศึกษาซ้ำอีกรอบหนึ่ง แต่ก็ไม่มีใครค้นพบนะครับ จนกระทั่งล่าสุดทีมนักดาราศาสตร์ ทีมฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัย อิมพีเรียลลอนดอนประเทศอังกฤษใช้กล้องโทรทัศน์เข้าไปตรวจสอบนะครับ ถึงได้พบว่ามันมีอยู่จริงๆ โดยพบเฉพาะในตอนกลางคืนเท่านั้นเมื่อชั้นบรรยากาศสัมผัสแสงแดดก๊าซเหล่านี้จะหายไป มีการบอกต่อด้วยนะครับว่าทางนักวิทยาศาสตร์ยังบอกต่อว่าสิ่งที่เราบอกได้คือแก๊สฟอสฟีนอยู่บนดาวศุกร์แต่ที่เราไม่รู้คือมันถูกผลิตมาได้อย่างไร อาจเกิดจากสารเคมีที่เราไม่รู้จัก หรืออาจเกิดจากสิ่งมีชีวิตก็ได้ ขณะเดียวกันครับหลักฐานเบื้องต้นของแก๊สแอมโมเนียที่เกิดจากการศึกษาของนักวิทยาศาสตร์อีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งมีการคาดเดานะครับว่าอาจเป็นไปได้ว่าในอดีตที่ดาวศุกร์เนี่ยนะครับอาจอยู่ในสภาวะสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิต จนมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้น แต่เมื่อสภาวะแวดล้อมเปลี่ยนไปไม่เอื้อต่อการอาศัย พวกเขาก็วิวัฒนาการไปอยู่บนเมฆแทนเฮ้ยเฮ้ย อาจจะมีมนุษย์ต่างดาวบนเมฆในดาวศุกร์เว้ยเฮ้ยนี่ทั้งนี้พื้นผิวของดาวศุกร์เนี่ยมีอุณหภูมิประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส สี่ร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส น้ำเดือดนี่แค่ร้อยองศานะครับ ร้อนกว่าน้ำเดือดประมาณ สี่จุดห้า เท่าอะครับ ซึ่งร้อนพอที่จะละลายตะกั่วสังกะสีได้ นอกจากนี้ยังมีความกดอากาศสูงกว่าบนพื้นโลกประมาณ เก้าสิบ เท่า และเมฆก็ยังมีกรดซัลฟิวริกอยู่ด้วย แต่พื้นผิวดาวศุกร์ที่เลยจากพื้นดินขึ้นมา ห้าสิบ เมตร อุณหภูมิและความดันของดาวศุกร์จะใกล้เคียงกับบนโลก หากจุลินทรีย์แข็งแกร่งมันก็อาจจะอยู่รอดได้ คือพื้นเนี่ยอยู่ไม่ได้ แต่พอมันอยู่บนเมฆ ห้าสิบ เมตรไปแล้วเนี่ยอยู่ได้กันหมดเลย อย่างไรก็ตามนักวิทยาศาสตร์ก็ยังเปิดเผยว่าการค้นพบแก๊สทั้งสองชนิดนี้เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นเพราะอาจเป็นหลักฐานของสิ่งมีชีวิต แต่ยังขาดหลักฐานอื่นๆสนับสนุนยังต้องศึกษาเรื่องนี้เพิ่มเติมกันต่อไป ถ้าเรื่องมนุษย์ต่างดาวมีอะไรคืบหน้านะรณรงค์จะเอามาเล่าให้ฟังครับ เพราะเป็นคนหนึ่งที่รอลุ้นเหมือนกันว่าเมื่อไหร่เราจะเจอเอเลี่ยนสักทีครับ